สมานก็เหมือนกับคนบางจำพวกที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าใหญ่นายโตมาจากไหนครองอำนาจราชศักดิ์เพียงไรแต่ก็ไม่อาจเหนี่ยวรั้งตัวเองให้อยู่ในกรอบที่ดีงามได้เมื่อตกเป็นทาสตัณหาราคะเพียงแต่จะเห็นขาอ่อนผู้หญิงเข้าเท่านั้นสมองก็หมุนเควียวอารมณ์ไม่แตกต่างอะไรกับสัตว์ป่าย่อมทำผิดทำชั่วได้ทุกอย่างคำว่ายางอายก็ไม่มีความหมายอะไร นักเลงผู้ยิ่งใหญ่แห่งโพเงินลืมหมดทุกอย่างการที่จะได้มาซึ่งสตรีที่เขาต้องการไม่ผิดอะไรกับหมอกที่ท่วมดวงตาทั้งสองข้างทรวงอกตื้นเต็มไปด้วยแรงตัณหาความพินาศวอดวายที่จะเกิดกับใครรวมทั้งตัวเองเขาไม่ได้นึกถึงมันเลย เขาถือว่าโพเงินนั้นแม้ชาวบ้านส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของแต่ใครจะใหญ่กว่าเขาก็หาไม่สมานหมดความคิดหน้าคิดหลังอะไรอื่นจะร้ายจะดีเอาไว้พูดกันทีหลัง ดวงตาของเขาวาววามเหมือนตากระสือผิวกายร้อนเผาหูทั้งสองข้างคลางหึงบรรดานางบำเรอทั้งหลายที่เหมือนพระในเรือนไม่มีความหมายอีกต่อไปชั่วพริบตานั้นเขานึกถึงเถ้าแก่อุ่นซึ่งทุ่มเงินทองพล่าผลาญผู้หญิงนับไม่ถ้วนลงว่าต้องการคนไหนเป็นต้องได้มาเงินทุ่มลงไปก่อนไม่ได้ด้วยเงินก็ด้วยอำนาจเถ้าแก่อุ่นมีความสุขด้วยสาวสนมนางในเหล่านั้นโดยไม่คำนึงว่าใครมีลูกใครมีผัวแล้วไอ้ลูกชายเถ้าแก่อุ่นเรามันก็เหมือนกันลูกสาวหลานสาวชาวบ้านหลานตลาดหลุดมือพ่อมันไปได้แต่ก็ไม่รอดมือลูกไปได้ก็แล้วทำไมตัวกูเขาย้อนปัญหาก็แล้วทำไมกับตัวกูจะเอาลูกของเถ้าแก่อุ่นหรือน้องสาวของแซมกวยเป็นเมียไม่ได้ในเมื่อกูก็รักในเมื่อพี่สาวมันก็หวุดหวิดจะเป็นเมียกูแต่หักหลังกูกระโจนหนีกูไปเสียก่อนกูยังต้องโง่ดักดานอีกต่อไปอย่างนั้นเหรอ เขาเดินกลับเข้ามาในห้องยังกระยิมยิ้มย่องด้วยความมั่นใจว่าแม่น้ำอบคนนี้จะนุ่งผ้าอย่างนี้ไปได้อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงประเดี๋ยวพ่อจะลอกคราบให้อร่างชางแต่แค่นี้ยังงามขนาดนี้ไม่มีอะไรเหลือจะงามสักเพียงไหน คอหอยเขาแห้งผากเหมือนแผ่นดินแห้งแตกละแหงเขาพยายามกลืนน้ำลายหลายหนยากเย็นเต็มทีจนต้องเอาเครื่องดื่มเข้ากลั้วคอเป็นอะไรไปน่ะหน้าเซียวเชียวน้ำอบถามอย่างเลินเล่อเขาถอนใจเฮือกแต่ความจริงมันก็เป็นบทบาทที่เนื่องมาแต่คิดได้ในทันทีทันควัน พวกนั้นเขาพูดเสียงอ่อยเต็มไปด้วยความอิจฉาละอาใจ กำลังจะก่อความเดือดร้อนให้อีกแล้วพวกนั้นพวกไหนใครหญิงสาวซัก พวกนั้นมันก็เหมือนพวกเถ้าแก่ที่กำลังจะเป็นเด็กของแซมเขานั่นแหละทำไมต้องเป็นเด็กของแซมกวยหล่อนยักไหล่ยังขยะแขยงเมื่อเอ่ยชื่อพี่ชาย ทำไมมันจะไม่เป็นแต่ก่อนมันอิ่มหมีพี่มันเพราะเถ้าแก่เสียงเขาระทดระทวยยังอ่อนอกอ่อนใจหนักลงไปทุกที แต่เมื่อคุณพ่อน้ำอบจากไปเสียคนพวกนี้ก็เริ่มอดอยากขาดแคลนเงินทองจะหันหน้าพึ่งใครก็ยากจะพึ่งแซมละเขาก็หนุ่มเกินที่จะเห็นอกเห็นใจใครว่ามันมีความเดือดร้อนเพียงไหนถ้าพบหน้าก็ได้ถ้าไม่พบหน้าก็ลำบากที่สุดมันก็หันเข้าหาเล่นงานฉัน ไม่ทันที่สมานจะพูดจบหญิงสาวก็หัวเราะ <laughs> แล้วจะมาบ่นอะไรเวลารวยก็รวยด้วยกันเวลาเดือดร้อนก็ต้องเดือดร้อนด้วยกันเมื่อคนหนึ่งไม่จ่ายอีกคนหนึ่งก็ต้องจ่ายจริงไหม น้ำอบว่าอย่างนั้นพี่ก็ว่าถูกแล้วแล้วไงต่อล่ะฉันก็ให้ไปที่ไหนจะเหมือนเถ้าแก่ให้มันฉันคิดว่ามากแต่มันว่าน้อยเพราะเถ้าแก่ให้มันเสียจนได้ใจทีนี้ได้น้อยก็เกิดกระด้างกระเดื่องเมื่อตะกี้มันเห็นรถน้ำอบมันนึกว่าเถ้าแก่หรือไม่ก็แซมเขามา <laughs> แล้วทำไมไม่บอกเขาเราไม่ใช่เถ้าแก่อุ่นไม่ใช่นายแซมกวยแต่เป็นน้ำอบลูกเถ้าแก่อุ่นและน้องแซมก็จริงแต่หล่อนยิ้มทอดเสียงช้าแล้วเอ่ยเบาพอได้ยินอย่างถนัดชัดเจน ไม่มีเงินหวั่นให้ใครเพราะเป็นผู้หญิงไม่ใช่นักเลง ฉันบอกแล้วไม่มีใครเชื่อหรอกแต่อย่าเป็นห่วงเลยฉันให้คนของฉันไปบอกพวกนั้นแล้วฉันจะรับหน้าจะรับผิดชอบทั้งหมดเงินฉันจะจ่ายเองก็ไม่เลวน้ำอบชมคนเราหรือจะเป็นนักเลงจะเป็นเจ้าพ่อโพเงินถึงคราวได้ก็ได้ถึงคราวเสียจะมัวทำเซ่อไม่รู้จักเสียมันก็ลำบากจริงไหม น้ำอบคงไม่ทราบหรอกกระมังฉันเสียมามากต่อมากแล้วเสียยุบเสียยับเสียทั้งเงินเสียทั้งคนเสียทั้งน้ำใจ พี่หมานเสียงน้ำอบหยดย้อยขึ้นอีก ไอ้เสียเงินอย่าว่าเสียเพราะเราก็ได้มากต่อมากแล้วไอ้เรื่องเสียคนใครมันก็เสียแต่เรื่องเสียน้ำใจนั้นใครอื่นเขามันต้องโทษตัวเราเอง นักเลงใหญ่แห่งโพเงินเห็นเข้าร่องเข้ารอยดีแล้วก็กำหนดไว้ว่าต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบต่อไปปะเหมาะคงไม่ถึงปั้มให้เป็นการหักหานเขารี่เข้ามานั่งที่เก้าอี้พร้อมกับที่น้ำอบหันหน้ากลับมาจากหน้าต่างหลังจากพูดไปพลางมองอะไรต่อมีอะไรภายนอกไปพลาง สมานสวมรอยด้วยจังหวะอันงดงามด้วยความเชื่อมั่นว่าเมื่อเข้าถึงบทบาทขนาดนี้แล้วก็ยากนักที่ผู้หญิงคนใดได้ฟังถ้อยคำวาจาของตนแล้วจะไม่ใจอ่อนเคลิบเคลิ้มหรือไม่ก็วาบหวาม ฉันไม่เคยโทษคนอื่นเลยฉันโทษตัวฉันเองว่ามันขาดความเหี้ยมหาญอย่างชาติชายขาดความเด็ดขาดมีแต่เพียงความเป็นสุภาพบุรุษเดี๋ยวนี้รู้แล้วสุภาพบุรุษแท้จริงก็คือภัย นั่นมันก็ดีไปอย่างนะน้ำอบสั่งสอน รักคนที่เขารักเราดีกว่าก้มหน้าก้มตาไปรักคนที่เขาไม่อยากรักเราฉันถ้าจะแย่เป็นยังไงรักนับถือเถ้าแก่ท่านรักเหมือนอย่างพ่อแต่ไม่เห็นได้เรื่องอะไรเลยสักนิดชีวิตฉันเหรอนับวันเหมือนจะแก่ตายมีน้อยบานตะไทยเอาอะไรมาพูดฉันไม่ได้เอาอะไรมาพูดไม่ได้คิดขึ้นเองคนมันพูดกันเรื่องของปากคนรักมันก็พูดอย่างเกลียดมันก็พูดอย่างเจ้าพ่อบ้านสมิงของเราใครๆเรียกเจ้าพ่อเรียกเจ้าปู่แต่อีกพวกเรียกอีกอย่าง หญิงสาวมองดูหน้าอีกฝ่ายก็ใคร่ครวญไปมากระทั่งได้ความคิดอันเหมาะและควรก็พูดออกด้วยเสียงเนิบนาบ พ่อฉันไม่ใช่คนดีอะไรนักและสมานเองก็พลอยไม่ดีไปด้วยฮะ เพราะทุกคนคิดสิว่าเมื่อเกิดมาเป็นนักเลงก็ต้องเป็นอยู่อย่างนั้นชั่วกัปชั่วกัลป์ ใครพูดอะไรขวางหูไม่ได้ใครทำอะไรขัดใจไม่ได้คิดเสียแต่ว่าทำผิดถือว่าทำถูกนึกอยู่ร่ำไปว่าเป็นพระอาทิตย์ไม่มีใครส่องแสงแข่งได้มองเห็นแสงอื่นเป็นแสงหิ่งห้อยไปหมดคนที่เขาชมเพราะเขาแบมือขอเงินได้ไอ้คนที่มันรับเงินไปจากเราไม่เห็นหน้าไหนเป็นคนดีเลยเพราะเราทำตัวเราเป็นนักเลงคบคนต้องเป็นนักเลงฉันเอื่อมระอาฉันเกิดมาพอจำความได้ก็รู้แต่ว่าคนที่เขากราบพ่อไม่ว่าบนถนนลนแคมหรือบนบ้านเขากราบเพราะความเป็นนักเลงของพ่อใครไม่กราบไหว้ใครไม่นับถือพ่อก็ฆ่าคนนั้นเสียพ่อฉันก็ดีแซมกวยก็ดีพี่หมานก็ดีคิดบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งเราจะถูกฆ่าอย่างนั้นบ้างเสือไม่ตายด้วยเขี้ยวหมูก็อย่าทะนงอาจตายด้วยเสือด้วยกันและเสือในป่าก็ไม่ได้มีตัวเดียวใครที่เขาชมอย่าโลดเต้นมันชมเราเพราะมันกลัวเรามันอยากได้อะไรต่อมีอะไรจากเราตราบที่เรามีแต่คนที่เขาด่าฟังเขาไว้บ้างเขาด่าว่าเราอย่างไร นี่น้ำอบพูดเหมือนอย่างกับว่าน้ำอบเกลียดพ่อ ฉันรักพ่อพี่หมานน้ำอบรักพ่อหล่อนย้ำหนักแน่นแต่เกลียดสิ่งที่พ่อทำเกลียดจริงๆแล้วทำไมสมานไม่คิดทำตัวเป็นคนดีการทำตัวเป็นคนดีเป็นของไม่ยากเลยพี่หมานน่าจะรู้ สมานยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้ฉลาดล้ำเข้าใจพูดแต่อีกใจหนึ่งก็คำรามว่าเอ๊ะกูนี่เห็นจะมีแม่เป็นคนที่สองเสียละกระมังนางสั่งสอนได้สั่งสอนเอา เอาไหนว่ามาทีทำยังไงถึงเป็นคนดีเขาพูดอย่างอึดอัด ก็หยุดทำความชั่วเสียมันก็เป็นคนดีแล้วการที่คนเราทำอะไรยุ่งยากหรือทำแล้วล้วนแต่เป็นความชั่วอย่าทำเลยดีกว่าก็เป็นคนดีเพราะไม่ทำชั่ว แล้วทุกวันนี้ฉันก็เป็นคนดีนะเชอะหล่อนร้องคิดแล้วว่าฉันไม่รู้อะไรแต่ทุกอย่างก็มาจากพ่อน้ำอบทั้งนั้นมันก็แน่นะสิพ่อฉันอยากจะทำไม่ดีอยากฆ่าคนอยากเอาเงินฟาดกระบาลคนเล่นแต่ไม่มีใครร่วมมือด้วยเถ้าแก่อุ่นจะทำยังไงได้คนเดียวเรื่องของเรื่องก็ลงว่าเถ้าแก่อุ่นพูดอะไรพวกเราต้องเฮด้วยฮาด้วยฆ่าคนเหรอเอาสิตีกระบาลคนเหรอเอาสิน้ำอบเกลียดเกลียดสิ่งเหล่านี้ทุกวันนี้อย่าหวังว่าเราจะเอาชนะตำรวจได้อย่าหวังว่าเราจะชนะฝ่ายที่เขาเอากฎหมายเป็นที่พึ่งได้พวกสายฟ้าเก่งและกล้าแต่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดพวกเขามากเพราะมีตำรวจเป็นพวกแล้วแต่ตำรวจพวกเราก็มีไอ้ตำรวจพวกเรานี่แหละสักวันหนึ่งเขาก็เขี่ยกระเด็นไปสัมภาษามิตรเอ่ยในอำเภอเอ่ยตำรวจเอ่ยเต็มบ้านเดี๋ยวนี้มีใครบ้างไหมที่พยักหน้าให้เราใครจะไม่รักตัวเองไอ้พวกทรยศ ยังไม่ทันพูดจบหล่อนก็แหวต่อเขาทรยศแต่ดาวบนบ่าเขายังอยู่ถ้าเขาไม่ทรยศเขาก็อยู่ไม่ได้แต่ทำไมพวกสายฟ้าอยู่ได้ทำไมพวกนั้นพูดเสียงดังหัวเราะเสียงดังเพราะเขาไม่ต้องการคบค้าสมาคมกับใครอย่างเราเขาไม่ต้องหนีเขาไม่ต้องหลบตัวสถานสายฟ้าเข้าคุกใครไปด่าเขาได้แล้วว่าเข้าคุกเพราะเป็นคนระยำปล้นกินขโมยกินรอบกัดคนมันก็เปล่าแล้วในที่สุดเดี๋ยวนี้ใครไปทำอะไรเขาได้ ที่น้ำอบพูดกับพี่หมานอย่างนี้น้ำอบต้องการอะไรไม่ทราบ น้ำอบเล็งผลเลิศด้วยใจรักและเป็นห่วงพ่อ พ่อแก่แล้วหล่อนพึมพำน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเศร้าหมองแต่พ่อไม่เคยนึกถึงสังขารไม่เคยนึกว่าสมัยนี้กับสมัยพ่อยังหนุ่มมันผิดกันพ่อเคยเตะคนสลบเดี๋ยวนี้เตะใครก็ไม่เหมือนอย่างใจพ่อเคยสั่งให้ฆ่าคนเพราะถนนยังเป็นป่าเพราะหมู่บ้านยังเป็นหมู่บ้านไม่ใช่อำเภอแต่พ่อจะให้ทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นคงอยู่อย่างนั้นไม่ได้คิดว่าแต่ก่อนนี้บ้านเรามีปืนเพียง 2-3 กระบอกอยู่ทั้งหมู่บ้านแต่เดี๋ยวนี้มีปืนกันทุกบ้านยิงใครได้อย่างใจนึกวันหนึ่งอาจถูกเขายิงเอาเหมือนกัน แต่ใครจะไปยับยั้งท่านได้ได้เสียงหล่อนห้วนกระชากและเด็ดเดี่ยวก็พวกเรานี่แหละสมานและคนอื่นๆนี่แหละ ไม่หักหาน้ำใจท่านเหรอกลัวอะไรกับการทำความดีถ้ามีคนเกลียดพ่อสั่งอะไรใครไม่ได้ดังใจหมายก็ปล่อยให้ด่าไปเอตโลไปมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้น น้ำอบสะดุ้งสุดตัวที่จู่ๆยังไม่ทันพูดจบสมานกลากเข้ามาคุกเข่าซบหน้าลงบนตักหล่อนมือโอบกอดพร้อมบีบเนื้อนันตามตะโพกหล่อนเหมือนเร่งเร้าให้เกิดอารมณ์พลานสัมปากก็รำพัน น้ำอบน้ำอบไม่ผิดอะไรกับแม่พระของฉันน้ำอบทำให้ฉันเต็มตื้นน้ำอบเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของฉันน้ำอบโอ้โหน้ำอบฉันบูชาน้ำอบนี่อย่าบ้านะถอยไปฉันยังไม่สวาทนักหรอกพูดยังไม่ทันรู้เรื่องมาทำบ้าบอกว่าออกไปนะหล่อนตวาดเสียงแหลมเขายังพยายามเกือกหน้าเกือกจมูกลงไปบนตักหล่อนแล้วจูบอย่างละเลงตามเนื้อหนันที่แทบจะปริกางเกงรัดรูปออกมาเขาเชื่อเหลือเกินว่าการกระทำเช่นนั้นจะเกิดประโยชน์แก่ตนเองอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่เสียงของหล่อนช่างตรงกันข้ามกับความหวังเขาเสียเหลือเกินและน้ำอบก็ไม่ยอมให้เหตุการณ์เช่นนั้นเป็นไปตามเรื่องราวของมันดังที่สมานคิดเอาไว้หล่อนใช้มือซ้ายยันหน้าสมานไว้แต่เขายังพยายามจะทำเช่นนั้นต่อน้ำอบจึงใช้สันมือกระแทกหน้าผากหนุ่มนักรักอย่างแรงจนหน้าแหงนแต่หมอก็ถลาเข้าหาอีกคราวนี้น้ำอบก็เป็นน้ำอบที่ไม่มีอะไรเหมือนกับเอื้อยพี่สาวเลยสักนิดเดียว หล่อนงอเข่าขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนที่เขาจะซบหน้าลงบนตักหล่อนอีกครั้งแล้วเท้าหล่อนก็วางหมับเข้าให้ที่หน้าอกพอยันผึ่งออกไปเสียสมานแห่งโพเงินก็กระดอนหงายหลังน้ำอบลุกขึ้นเกือบหัวเราะเมื่อเห็นสมานกลางมือหงายหลังพึ่งกับพื้นอันเงาวับ บ้าหล่อนร้องบ้าไม่เข้าเรื่องเกี่ยวผู้หญิงสักทีท่าทางยังกับลูกหมาไม่เห็นมีรูปเลยทำดีก่อนสินะผู้หญิงอย่างน้ำอบรักใครก็ได้ตามใจชอบแต่ก็รักคนดีไม่รักนักเลงไม่รักคนเจ้าชู้แบบนี้ สมานเกือบไม่ได้ฟังหรือไม่ก็ไม่ฟังเพราะการถูกถีบเข้าให้ยอดอกนั้นก็เกิดมืดหน้าตามัวและโมโหโทโสขึ้นแล้วเกิดมาถูกถีบเสียได้ง่ายๆอุตส่าห์รับฟังการอบรมสั่งสอนเป็นนานสองนานอุตส่าห์เทิดทูนเป็นนางแก้วอุตส่าห์เอาหน้าเกือกตักนึกว่าจะปราณีกับถีบหน้าหงายไม่เป็นท่าเป็นทาง หมูอยู่ในอวยเขาคำรามในใจด้วยความกระยิมยิ้มย่องกูเป็นตัวตุ่นมากระทั่งเสียของดีไปคนหนึ่งแล้วคราวนี้ต้องเล่นกันด้วยกฎหมายรักแบบป่าๆกันละวะน้ำอบเองไม่ได้คิดว่าสมานจะมาแบบบ้าเลือดเขากลากเข้ามาหล่อนร้องอีกครั้งอย่านะ ที่ไหนได้มือขวาเขาคว้าหมับเขาที่คอเสื้อตอนกึ่งกลางทรวงอกแล้วกระชากเหมือนแรงกระทิงหน้าหล่อนถลำเข้าหาเพราะแรงกระชากเสียงดังควากหน้าอกหล่อนอลางช่างออกมาให้เห็นประจักษ์ตา มันขาวมันอวบมันแน่นมันเต้นกระเพื่อมมันใหญ่โตมโหฬารมันรวมไว้ทุกอย่างพอทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นช้างตัวไม่โตกว่าลูกหนูแล้วไอ้เหี้ยหล่อนร้องกึกกองแต่สมานไม่ได้ยินเสียแล้วสิ่งล่อตาล่อใจงามนักเขาควบเข้าใส่หล่อนโดดเข้าทีเบียงสุดแรงคราวนี้ท้องน้อยเขาโดนเข้าจังหนับสมานหมุนออกไปหน้าเขียวเอาดื้อๆเขียมเปิดประตูเข้ามาแล้วควบปูเลงปูเลงเข้าใส่ลูกสาวน้อยสุดท้องของเฒ่าแก่อุ่นเห็นตั้งแต่ประตูเปิดแล้วซึ่งทีแรกหล่อนกำลังเอามือทั้งสองปิดปทุมพุ่มพวงทั้งสองข้างซึ่งความจริงแล้วให้มือใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่งก็ปิดแต่ละข้างไว้ไม่มิด สัญชาตญาณแห่งการป้องกันพรหมจารีซึ่งมีความหมายเกือบเท่าชีวิตทำให้หล่อนตัดสินใจว่าจะไม่ปิดมันแล้วเห็นได้เห็นไปแต่มึงจะเอาของกูไปไม่ได้แตะต้องไม่ได้ขวดเบียร์ที่วางอยู่บนโต๊ะนั่นเองที่น้ำอบคว้ามาถือไว้อย่างมั่นมือพอได้จังหวะก็เหวี่ยงผึ่งเข้าใส่ผู้จัดการป่าไม้เถื่อนมันผิดไปนิดเดียวหล่อนคว้าที่เคียบุหรี่เหวี่ยงพับเขาให้อีกครั้งคราวนี้ไม่ถูกนาแต่โดนหน้าอกในเขียมและตอนนี้เองที่ทุกอย่างกลับคืนมาเป็นตัวของตัวเองสนิทแต่ก่อนจะล้วงอะไรได้ดังใจนึกสมานก็รวบขาทั้งสองของหล่อนไว้ ร่างของน้ำอบคว่ำฟาดลงไปบนเก้าอี้โอ๊ยหล่อนเจ็บกระทั่งต้องร้องออกมาหูได้ยินเสียงไอ้คนที่เข้ามาใหม่คือนายเขียมคำรามเสร็จแล้วจับขาไว้กระชากกางเกงออกเลยหล่อนเกือบร้องไห้ข้างบนไม่พอนี่มึงจะกระชากข้างล่างกูอีกสมองหมุนติ้วไอ้พวกนั้นไปไหนคนที่ติดตามมาเพื่อคุ้มกันหล่อนอยู่เสียที่ไหนกูคนเดียวจะไปรอดหรือ หล่อนดิ้นพยายามหันหน้าอกกดลงกับพื้นพยายามป้องกันไม่ให้ใครคว้าได้คว้าเอาและตอนนี้เองที่ปากหล่อนเริ่มระเบิดเสียงออกมา ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยฆ่ากันตายแล้วช่วยด้วยมันจะฆ่าฉันแล้วช่วยด้วย เสียงของลูกน้อยเถ้าแก่อุ่นนี้เองที่ทำให้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นข้างล่างพวกที่ตามมาอารักขาหล่อนกำลังตั้งตัวไม่ติดเพราะเหล้าและยาเบื่อแต่ก็ได้ยินเสียงร้องของนายสาวต่างพยายามสลัดความเมาและความมึนและคนเหล่านั้นก็ถูกเตะคนละทีสองทีให้สลบไปไม่เป็นท่าเป็นทางจึงเป็นอันว่าสาวน้ำอบต้องดิ้นรนต่อไปด้วยตัวของตัวเอง การเดินทางจากบ้านสมิงมาสู่สถานที่แห่งนี้นั้นพี่ชายส่งหน่วยคุ้มกันที่เข้มแข็งมาด้วยก็เพราะไม่วางใจว่าน้องสาวจะปลอดภัยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภัยเหล่านั้นจะมาจากใครบ้างเพราะโพเงินทุกวันนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้อุ้งบาทสมานกับพวกเหมือนแต่ก่อนเสียแล้วน้ำอบไม่ใช่ผู้หญิงที่เกิดมาเพื่อเป็นแม่เสือสาวแต่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงแบบพี่สาวทั้งที่มีใจเด็ดเดี่ยวคล้ายกันผิดแต่เอ้ยมีแรงรักหนุนจึงแกร่งกล้าน้ำอบห้าวหัวดื้อถือดีกล้าและใจแข็งด้วยธาตุแท้ของตนโดยไม่มีแรงอะไรมาสนับสนุนเพราะฉะนั้นเมื่อจากถิ่นตนมายังอีกถิ่นหนึ่งไม่รู้ระหว่างทางจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าขาไปหรือขากลับไม่ว่าโพเงินหรือที่แห่งใดไม่ว่าพรรคไหนพวกใดน้องนุชสุดท้องของเสี่ยแซมก็ไม่ได้มีความประมาทเจ้าหล่อนจึงเตรียมตัวเพื่อจะช่วยตัวเองไว้อย่างพรักพร้อม ในขั้นแรกดิ้นรนแหกปากตะเบงร้องจนสุดเสียงและต่อสู้ป้องกันอธิปไตยของตนอย่างสุดความสามารถความแข็งแรงที่มาจากสุขภาพพละกำลังที่เกิดจากสัญชาตญาณแห่งการป้องกันตัวช่วยให้เกิดแรงเป็นสองเท่าทวีคูณ กางเกงทำท่าจะเลื่อนลงมาต่ำกว่าพุงอันขาวสะอาดสะอ้านคนที่รวบขาไว้อย่างมั่นเหมาะก็ทำละหลวมให้ขาข้างหนึ่งหลุดเป็นอิสระออกมาได้และขาข้างนั้นเองก็ทำงานอย่างรวดเร็วคืองอเข้าหาแล้วยันหน้าสมานผู้ที่คิดว่ายังไงเสียก็เข้าขั้นแตกหักแล้วแต่ก่อนถึงจุดดังกล่าวแล้วเขาก็ผวากับส้นเท้าของแม่ยอดรักเข้าเต็มหน้าตาพร่าจมูกแดงติดหมัดขึ้นมาทันที เท้าทั้งสองของหล่อนเป็นอิสระกางเกงซึ่งเจ้าของเองยังถอดยากเย็นกว่าสวมใส่จึงไม่หลุดและไม่มีทางหลุดได้ขาทั้งสองซอยยิกทุกที่ไหนได้ที่นั่นสมานประสบแต่ความซวยซึ่งในการข้างหน้าหากเขาได้หญิงคนนี้เป็นเมียหล่อนย่อมกล่าวได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่าผัวคนนี้คือคนที่หล่อนเอาตีนลูบหน้ามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เขียมผวาเข้ามาเอาอกนาบทรวงอันอลางชางของหล่อนเข้าไว้เมื่อส่วนบนถูกทับอย่างแน่นหนาที่ไหนส่วนล่างจะเป็นพิษ จับขาไว้สิจับขาไว้ก่อนสมุนเอกของสมานสั่งการอย่างกระหึดกระหอบมือพยายามควานไปตามดวงหน้าของน้ำอบเพื่ออุดปากป้องกันเสียงบอกภัยหล่อนส่ายหน้าไปมาตาเหลือกเพราะทรวงอกที่หมดการปกปิดแล้วถูกทับแน่นด้วยน้ำหนักอย่างน้อยก็60กิโลอาวุธอีกชนิดหนึ่งที่ยังไม่ได้ใช้และก็เป็นอาวุธที่ผู้หญิงย่อมใช้ในยามอับจนเสมอคราวนี้หล่อนใช้มันโดยไม่มีอะไรบงการก่อนที่เขียมจะเอาฝ่ามืออุดปากป้องกันเสียงบอกภัยน้ำอบก็ระงับเสียงตัวเองแล้วอ้าปากเต็มกว้างเลือกที่พอเหมาะคือใต้รักแร้ค่อนไปทางตอนหลังก่อนจะงับฉับเขาให้เต็มปากกรามออกกำลังเต็มที่ฟันขาวสะอาดปานไข่มุกแหวกเสื้อทะลุเนื้อแหวกเนื้อทะลุเลือดทะลักคราวนี้เป็นเสียงร้องของเขียมดังเข้ามาแทนที่ โอ้โอ้โอ้ช่วยทางนี้ก่อนโอ้อีเวนนี่กัดชิบหายแล้วโอ้โอ้ช่วยโอ้ เขาลืมทุกอย่างลืมงานในหน้าที่ที่จะปราบน้ำอบให้อยู่มือปล่อยมือทั้งสองยันกับพื้นผงกตัวคืนเพื่อให้หลุดจากเขี้ยวอันมีพิษร้ายเขาโยงตัวขึ้นแต่ลูกสุดท้องเถ้าแก่อุ่นถือว่าเป็นการได้เปรียบที่จะทำให้การต่อสู้เผด็จศึกเปลี่ยนแปลงเขาโยงตัวไปแค่ไหนฟันหล่อนก็ยังคงไล่งับและกัดหัวผงกตามติดขึ้นมาในว่าจะเอาเสื้อกล้ามตอนนั้นให้หลุดออกมาเต็มคำเสียเลย เขียมเลิกคิดแล้วว่าเป็นผู้หญิงหรืออะไรเขาพยายามเอามือควานหาคอหอยหญิงสาวอย่างรวดเร็วแต่หัวหล่อนติดอยู่ซอกรักแร้เบื้องหลังเขาจึงรวบคอหอยน้ำอบได้โดยยากความเจ็บปวดทำให้เขาตาเหลือกและออกคำสั่งให้ลูกพี่ทำการช่วยเหลือโดยด่วน แล้วกระทืบท้องน้อยมันกัดฉันเจ็บอ้ออ้อกัดไม่ปล่อยด้วยกระทืบมันแล้ว มึงเจ็บช่างมันสมานคงคิดอย่างนั้นผู้หญิงคนนี้กูคิดจะเอาทำเมียหากกระทืบท้องน้อยใครที่ไหนจะอภัยกันในวันข้างหน้าเจ็บได้เจ็บไปแต่กูไม่เจ็บ ขณะนั้นเลือดแดงปากน้ำอบแล้วแต่หล่อนไม่ยอมปล่อยสมานไต่ขึ้นมาตามร่างของหล่อนสะกดเท้าทั้งสองที่ซอยเหมือนเครื่องจักรให้เบาฤทธิ์ไปบ้างเขียมร้องเหมือนลูกวัวกำลังถูกเชือดมองเห็นเลือดตนเต็มปากของน้ำอบและนองพื้นกระดานอันเป็นมัน บอกให้กระทืบอ้อเข้าร้องพางสายตัวเล่ามือทั้งสองสอดเข้าไปได้เพียงต้นคอด้านหลังของน้ำอบแต่บีบไม่ถนัด น้ำอบน้ำอบปล่อยเสียอย่ากัดเขาน้ำอบสมานพูดกระหืดกระหอบด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่ก็เหมือนปลอบโยนประนีประนอมในทีปล่อยให้เขียมเจ็บไปก่อนแม้จะได้ยินทั้งที่หูอื้อแต่น้ำอบก็ระดมกำลังกรามเอาฟัดให้เนื้อขาดออกให้ได้ เหมือนเสียงอะไรขาดคราวนี้ส่วนหนึ่งของเนื้อตอนนั้นมีอาการขั้นทุเรศที่สุดก็คือเสื้อที่เขียมใส่แดงฉานไปด้วยเลือดเขียมหลุดเป็นอิสระความเจ็บทำให้ลืมตัวไปพักหนึ่งก้มหัวหมุนตัวขวางเพื่อดูว่าเนื้อมันหลุดไปก้อนใหญ่แค่ไหนแล้วจึงหมุนตัวกลับเพื่อจะแก้แค้นน้ำอบให้สะใจสมความเจ็บปวดแต่สายเกินไปเสร็จแล้วเมื่อเสียงแหลมของน้ำอบแปลแปลนขึ้นมาอีกร้องเรียกให้คนช่วยตามระเบียบผู้หญิงต่อไปแต่ก็ไม่ได้งอมืองอเท้าพลิกตัวกลับให้คนที่อยู่ข้างบนลงไปตะแคงข้างล่างแล้วตะกุยคุกเข่าตั้งตัวน้ำอบเป็นอิสระหมุนรีหมุนขวางเขียมก็โผลเข้าถีบหมายเอาส่วนนั้นเป็นที่ตั้งของความอลังชางเป็นเป้าหมายสาวน้อยหลบวูบแล้วผวาไปที่หน้าต่างกระโดดขึ้นนั่งบนขอบหน้าต่างและไปข้างล่างเห็นลังกล้วยไม้ปลูกติดกับตัวเรือนถ้าข้างล่างเป็นที่ตายหล่อนยอมตายสมานตะกายลุกขึ้น ยาน้ำอบหล่อนเพ่นแผ่วลงไปเสียแล้วมีเสียงไม้หักโคมครามหล่อนหลุดลงไปอีกทอดหนึ่งสู่พื้นอิฐข้างล่างแน่นอนมันต้องมีบาดแผลที่เกิดจากปลายไม้ที่หักเสียบเข้าไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งแต่เพียงเสียเลือดเท่านั้นน้ำอบไม่วิตกชีวิตยังรอดพรหมจารียังไม่วอดวายหล่อนเอามือรวบเสื้อเพื่อปิดบังของสงวนอันควรถนอมไว้เท่าที่มันจะมีความมิดชิด หล่อนเพ่นออกจากลังกล้วยไม้ก็ได้ยินเสียงคำสั่งอันเฉียบขาดของสมานดังมาจากข้างบน จับไว้ไม่งั้นกูชิบหายใหญ่แล้ว ผีนรกเอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรหล่อนเสียบ้างเลยน้ำอบคิดและเจ็บแค้นตัวเอง ก็เรามีปืนจิ๋ว 6.35 อยู่ในกระเป๋าหลังกระบอกหนึ่งแม้จะเป็นปืนเก่าครั้งไหนก็ไม่ทราบแต่มันก็พ่นกระสุนได้ดังใจหมาย ชาย 3-4 คนหน้าตาเหมือนชิงหมาเกิดควบเข้าหาหล่อนเป็นทางสาวน้อยลูกสาวเจ้าพ่อบ้านสมิงกระชากปืนขึ้นมาขึ้นลำดังคลิกจ้องออกไปข้างหน้าคนแรกที่โผล่เข้ามายังรวดเร็วเบรกพลึดฝุ่นตลบ เสียงปืนระเบิดออกไปแม้ไม่กึกก้องดุร้ายแต่มันก็เอาชีวิตใครต่อใครได้เหมือนกันตอนนี้น้ำอบกลับเป็นฝ่ายควบเข้าใส่คนที่เหลือพร้อมร้องประกาศมามึงมามึงเก่งเข้ามาไม่ยิงทั้งนั้น ว่าแล้วก็เล็งไปยังอีกคนหนึ่งก่อนเหนี่ยวไกอีกปังหนึ่งทั้งหมดก็ชะงักถอยกลูดไม่เป็นขบวนพวกสาวๆแซ่ๆหลังบ้านผู้ชายทั้งแก่และหนุ่มที่ยังไม่เข้าขั้นสมุนเอกหรือชั้นพิเศษแห่กันมายืนจับกลุ่มหลังบ้านโดยเอามุมเรือนเป็นที่กำบังโดยคาดการล่วงหน้าว่าแม่เสือลูกสุดท้องของเฒ่าแก่อุ่นหันขวับมาทางตนเมื่อไหร่ก็จะได้หลบให้ปลอดภัย น้ำอบแสดงความเป็นลูกเสือเต็มที่วิ่งไปยิงไปก็ถึงกลุ่มสมุนหน่วยคุ้มกันที่พี่ชายส่งมาเพื่อพิทักษ์รักษาซึ่งขณะนั้นทุกคนเมาเหล้าเมายาเบื่อของอีกฝ่ายหนึ่งไปหมดแล้วตอนนี้เองที่หล่อนเปลี่ยนปืนเล็กกลับมาเป็นคาบายของลูกน้องของพี่ที่วางไว้ข้างล่างที่หมดสติพอปืนกระบอกนั้นถูกประทับคำสั่งข้างบนก็หมดความศักดิ์สิทธิ์สี่ชายที่ว่าเข้มแข็งกระจุยกระจายไปพร้อมเสียงระเบิดคาบายสนั่นพวกนั้นหายหัวไปหมดไม่ผิดอะไรกับผีที่ถูกแสงตะวันกลืนล่างน้ำอบผู้เมาเลือดเมาแขนก็แหงนขึ้นข้างบนพอเห็นหน้าสมานก็สาดกระสุนขึ้นไป สมานหลบวูบเมื่อเห็นปากกระบอกปืนหล่อนถอยฉะไม่มีหวังที่จะช่วยเหลือใครที่เป็นหน่วยคุ้มกันซึ่งไม่ผิดอะไรกับหมาชั้นเลวแล้วน้ำอบก็มองเห็นความปลอดภัยเมื่อถึงประตูสังกะสีอีกก้าวเดียวอิสรภาพก็จะหอมและหวานยิ่งกว่าอื่นใดในชีวิต